อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สีฟ้า รีสอร์ท ที่ใช้ เขาเรียกนะดีไซน์เขาใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักที่ติดหาดที่สุดก็น่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ยังไหวครับ ยังโอเค ถ้าผมชอบนะ แบบใกล้ชิดหาดสุด แต่ หนึ่ง สอง สาม นี่ไม่เสียใจแน่นอน ผมจำราคาคืนละไม่ได้นะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูสีฟ้า แต่ว่าจำแพ็กเกจประมาณได้ เพราะว่าผมดูอยู่ แต่ท้ายไม่ได้เอาด้วย <laughs> ยังไงดีอะ คิดว่ามันจะไม่สวยเท่าไหร่อะไรเงี้ย พูดตรงๆนะ มันรู้สึกว่าคือแล้ว แพ็กเกจก็สามวันสองคืนนะครับ หกพัน กว่า รู้ประมาณเนี้ย น่าจะจำไม่ผิดนะครับ ก็สวยกว่าที่คิดไว้ครับ เอ่อ อยู่ที่หาดอะไรนะ ลืมชื่ออะ เมื่อกี้ นึกออกเลย โอเค งั้นก็หาข้อมูล เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไว้ข้างล่างแล้วกัน ว่าหาดอะไร สวยครับ ก็ดูบรรยากาศ เม็ดทรายเป็นสีขาว อ่ะ ให้ดูงี้ดีกว่า มีเก้าอี้ให้นั่งของแขก มีเรือคายัก ไม่รู้ฟรีเปล่า แต่แพ็กเกจส่วนใหญ่เขาจะให้ฟรีนะครับ แต่ผมไม่ได้ถาม ก็ โอ้ สวยอะ สวยน่าเล่น นี่เห็นไหม ดูแล้ว มี section ให้นั่ง แขกนั่งกันเยอะมากเลยนะครับ สงสัยเป็นมื้อกลางวันอะไรประมาณนั้น ก็น่าพักอะครับ สวยกว่าที่คิดไว้เยอะมาก นี่ดูปลายหาด ปลายหาด ปลายหาดก็ไม่มีรีสอร์ทใกล้เคียงนะครับ แต่ก็เป็นพื้นที่ไม่ใช่ป่าแบบว่าเป็นพื้นที่ไม่น่ากลัว อยู่ใกล้ๆ อ่าวลึกหรือเปล่า มีเหมือนสะพานสะพานขึ้นมา ใกล้อ่าวลึกนิดนึง อ๋อ งั้นก็มันก็คือ หาดอ่าวลึกหรือเปล่า ถ้าเดาจากชื่อนะครับ เพราะว่านี่สะพานอ่าวลึก อ่า ประมาณนั้น ที่ที่เขาขึ้นเรือกัน โอเคครับ ไม่รู้ข้อมูลอาจจะผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโดยรวมสวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย สายแจ๋ว สะพานเหมือนมีตอตออยู่ ไม่รู้จะสร้างเมื่อไหร่นี่ ถ้าสร้างก็คงจะสวยขึ้น น่าจะดีขึ้น สร้างก็ดีนะครับ ผมว่ามันเป็นที่ที่ควรสร้าง อ่า เหมาะกับการสร้างมากนี่ หญ้าปูเขียวดูแลดีครับ สะอาดสะอ้าน สีฟ้ารีสอร์ทนะครับ มีบาร์ให้นั่ง มี มีที่นั่งให้นั่งด้วยนะครับ โอเคครับ หมดแล้ว ไม่รู้มันจะพูดอะไรแล้ว อธิบายได้แค่นี้ โอเคครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาบอกราคา เราเพิ่งถามมา คืนละ สามพันแปดร้อย นะครับ นี่ห้องข้างหลังก็มีนะครับ ข้างหลังเห็นไหม สามพันห้าร้อย แต่ถ้าส่วนตัวนะ ผมชอบลงทุน สามพันแปดร้อย เถอะ ห้องหนึ่งสองสามอะ ลงทุนไปเลย นี่มันติดกับรีสอร์ทอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ก็สวย มันก็เลยกลืนๆกันไป แต่นี่สีฟ้าอยู่นี่ นี่เรียงกันไป มีไม่รู้กี่อันประมาณสิบอันมั้งครับ เก้าอันสิบอัน แต่หนึ่งสองสาม จำไว้ หนึ่งสองสาม แจ่มสุด ถ้าชอบติดหาดนะครับ โอเคครับ ก็ สามพันแปดร้อย กับ สามพันห้าร้อย แค่นี้ครับ บ๊ายบาย